ค่ะคุณผู้ชมและเช้าวันนี้นะมีแฮชแท็กฮอตเลยณขณะเหงา
นี่ ค่ะ อ่า
X Thaibunterng
เออ ใช
เพราะว่าคนที่แสดงนำเนี่ยเขามาเข้ารายการเราคุณผู้ชมคะ
่ ค่ะ
3 คนเลย
แฟนคลับก็รอติดตามบอกว่ารอดูน้องๆในไทยบันเทิงนะคะ ตอนนี้อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วที่สำคัญเขามีรถตุ๊กๆมาอยู่ที่ข้างหน้าออฟฟิศเราด้วย
หน้าช่องนะ
ติดโปรโมทนะขนาดเหงาตอนนี้มาแรงจริงๆ อยู่กับ 3 นักแสดงสุดฮอตซึ่งตอนนี้งานเข้ารัวๆจริง
ค่ะ
ๆนะคะ แนะนำคนแรกก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องแม็กค่ะณัฐพัชร์ นิมจิรวัฒน์นะคะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็สาวคนกลางนะคะเจนิสโอประเสริฐหรือว่าเจนิส
ะ
BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็หนุ่มหล่อของเราอีกคนนะคะ น้องเอมภูมิภัทร ถาวรศิริค่ะรับบทซันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้ง 3 ท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ตอนแรกผ่านพ้นไปแล้วเนาะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ได้ค่ะ
ยังไงบ้างพี่เห็นมีการไปนั่ง react ดูตัวเอง แสดงด้วยที่มาที่ไปยังไงคะทำไมได้มา react ดูด้วยกันแบบนี้
เอา
น้องเจนิสก่อนก็ได้ลูก
จริงๆวันนั้นก็ไม่รู้ตัวว่าจะต้องมี reaction ค่ะ คือวันนั้นเราไปถ่ายรายการกันพอดี แล้วพี่เขาบอกว่าไหนๆมีเวลาก็อยู่ดีก็ให้ถ่าย
อ๋อ
react episode 1ซึ่งก็ไม่ได้เตรียมใจมาด้วยตอนนั้น ก็คือเป็น reaction จริงๆเลย เพราะว่าปกติไม่ค่อยมานั่งดูตัวเองแบบ ยาวๆแบบนี้ใช
ส ดๆใช่ไหม
่
เราชอบไหมชอบไหม
ดูก่อน ชอบชอบชอบค่ะ
ชอบ
พี่เห็นคนที่มีอาการที่สุดก็คือเอม
ใช่ครับ
ยังไงดูตัวเองแสดงแล้วทำหน้าเหมือนหวาดกลัวมัน
มันตกใจ
เอาจริงเซอร์ไพรส์
จริงๆเป็นอย่างนั้นครับดูงานผลงานตัวเองทุกชิ้นก็จะเริ่มต้นด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ต้องรอดูว่ามันจะคลายหรือเปล่า
คือในตอนแรกนะมันเล่าเรื่องผ่านชีวิตของตัวละครที่เอมเล่นคือเอมจะเยอะมากทั้งตอนเนาะเพราะมันเล่าเรื่องผ่านตัวเราเล่าถึงซันนิดนึง
ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงตัวละครตัวนี้
ตัวละครซันจะเป็นคนที่เขาไม่รู้ว่า อารมณ์ความรู้สึกคืออะไรทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวใจตัวเองกับหัวใจคนอื่นเขาไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า emotional ได้เลย มันก็เลยทำให้เขามีชีวิตกับสังคมที่ยากลำบากมากๆใช่
ในเรื่องเขานิ่งมากเลยเนาะ
ซึ่งความน่าสนใจก็เพราะว่าที่ต้องเป็นแบบนี้เพราะมีสาเหตุ
ใช่ครับ
เอมคือมีอาการเอสเพอร์เกอร์หลายคนอาจจะแทบไม่เคยได้ยินเอาจริงพี่ก็ยอมรับว่าพี่ไม่เคยได้ยินทั้งสองคนเคยได้ยินมาก่อนไหมก่อนเล่นเรื่องนี้
ใช่ครับ
ไม่
เคย
อ่ะเจนิสเคยได้ยินอันนี้น่าสนใจมากงั้นเดี๋ยวให้เอมเล่าก่อนแล้วกับสิ่งที่เจนิสเคยเจอในประสบการณ์จริงมันคล้ายกันไหมกับคนที่มีอาการแบบนี้เนาะเอมช่วยเล่าหน่อยค่ะว่าทำการบ้านยังไงโรคนี้สำคัญยังไงทำไมเราอยากจะนำเสนอผ่านหน้าจอผ่านละครด้วย
จริงๆ Asperger เป็นสเปกตรัมหนึ่งของออทิสติกครับผมหลายคนจะสับสนว่า Asperger กับออทิสติกเนี่ยเป็นอย่างเดียวกันหรือเปล่า แต่จริงๆมันจะมี
ค่ะ
criteria ที่เอาไว้แบ่งว่าอันนี้จะเป็น Asperger อันนี้จะเป็นออทิสติกต่างกันครับผม ซึ่ง ตอนที่เรา research เรื่องนี้ทางทีมนะฮะเขาจะมีเลคเชอร์เกี่ยวกับอาการ Asperger ซึ่งผมก็ได้ไปเลคเชอร์แต่ผมไม่มีโอกาสได้พบกับผู้ป่วยจริงๆ
จ้ะ
แล้วก็ตัวละครซันนะฮะมันจะมีภาวะ Asperger ที่ค่อนข้างไม่เข้มข้นขนาดนั้น คือเขาป่วยแต่ว่าเขาป่วยในระดับที่ไม่มาก
อืม
มันเลยทำให้การทำงานค่อนข้างยาก คือถ้าเกิดมันมากไปเลยเนี่ย มันจะง่ายกับนักแสดงมากกว่า
จ้ะ
แต่ว่ามันก็เป็น process ที่น่าสนใจครับ แต่ผมก็ ไม่มีโอกาสได้เจอผู้ป่วยจริงๆ แต่เราก็พอที่จะ รู้สึกว่าคนที่ผ่านมาในชีวิตเราอ่ะมันมีบางคนที่เขาเป็นแล้วเราก็ ใช้ประสบการณ์เหล่านั้นในการทำงาน
พอมานั่งคิดย้อนกลับไปสังเกตอาจจะมีคนที่มีความหลากหลายมากๆอยู่รอบๆตัวเรารวมไปถึงคนที่มีอาการป่วยที่ต้องดูแลตัวเองคราวนี้เมื่อไปที่เจนิสก่อนเนาะเมื่อสักครู่บอกว่าพอจะรู้เข้าใจอยู่บ้างเกี่ยวกับตัวละครตัวเอกของเรื่องตัวนี้ยังไงคะเจนิส
ใช่
จริงๆก็ไม่ได้เชิงว่าเข้าใจแต่ว่าเคยได้ยินมาบ้างค่ะเวลาเราฟังผ่าน YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่าก็เลยแบบรู้สึกว่ามันน่าสนใจที่เอาหยิบเอาตรงนี้มาเล่าในเรื่องด้วยค่ะ
ค่ะ สำหรับน้องแม็กเองเป็นยังไงบ้างจ๊ะตัวละครของเราเห็นบอกว่ามีความซับซ้อนเพราะว่าที่ดู react เห็นพี่เขาบอกว่าเขาชอบตัวละครเรามากที่สุดด้วย
ใช่
ก็ตัวละครต่อก็จะเป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดาเนี่ยแหละครับที่เหมือนว่าพ่อแม่อยากให้แบบ เรียนเป็นสิ่งที่ ต่ออาจจะไม่ได้อยากเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ต่อก็เลยเหมือนว่า ออกมาค้นหาตัวเองว่าแบบชอบอะไรอยากเป็นอะไรอะไรประมาณนั้นครับใช่
ก็เป็นมุมตัวแทนวัยรุ่นเหมือนกันเนาะ
ใช่ๆเป็นตัวแทนวัยรุ่น
ใช่ไหม เพราะว่าอย่างเรื่องนี้นะขณะเหงาอย่างชื่อภาษาอังกฤษ The Broken Us มันพูดถึงความแตกสลายนะคุณผู้ชมซึ่งตัวละครทั้ง3ดูจะมีความแตกสลายกันคนละแบบเจนิสยังไงตัวละครตัวนี้เปรี้ยวที่สุดที่เคยเล่นไหมคะ
ก็ใช่ค่ะปกติเล่นเป็นบทนักเรียนอันนี้คือโตที่สุดที่เคยเล่นมาแล้วก็
ใช่ไหมเด็กๆหน่อย ค่ะตัวนี้มีปมมีความแตกสลายยังไง
มีปมในเรื่องของแบบว่าความสัมพันธ์เพราะว่าเขาเคยเห็นตัวอย่างความสัมพันธ์ที่มันแบบว่า ล้มเหลวละกันเขาก็เลยค่อนข้างปิดกั้นตัวเองจากการจะต้องผูกมัดกับใครไม่ว่าจะเป็นในลักษณะ คนรักหรือว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของเอมเล่าไปแล้วว่ามันมีโรคเนาะใช่ไหมความสัมพันธ์ลำบากกับการแบบ
ประมาณนี้
เข้าใจความสัมพันธ์รอบตัวใช่ไหม
กับทุกความสัมพันธ์เลยครับใช่ครับ
ค่ะ
ของตัวละครของน้องเตนเจนิตก็คือเขาจะอาจจะเป็นแค่ความสัมพันธ์ของครอบครัวแล้วก็คนรักเพื่อนฝูงด้วยจริงๆเราคล้ายกันมากๆตัวละครของแต่ว่าการที่มาของการแตกสลายของผมกับเขาอะแตกต่างกัน
น้องแม็กซ์ล่ะเมื่อกี้เล่าไปนิดนึงว่ามันเป็นตัวละครวัยรุ่นแต่ว่ามันมีปมยังไงคะตัวนี้
ปมของตัวต่อมันจะเป็นความแตกสลายแบบจากทางครอบครัวครับใช่มันจะเหมือนมีความกดดันแล้วก็อะไรหลายๆอย่างแบบความไม่เชื่อใจหรือ หลายๆอย่างที่ครอบครัวแบบ ทำใส่เขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยจะมีปมที่แบบว่า ต้องออกมาเผชิญโลกกับคนเดียว มาเผชิญโลกคนเดียวอะไรอย่างงี้ใช่
ฟังแล้วดราม่าหนักเหมือนกันเนาะคุณอภิยาเนาะ
โอ้แต่เขายืนยันกันว่าเป็น comedy นะ
มีขำๆด้วยแล้วก็
ไหน comedy ที่สุดในความรู้สึกของตัวเองในเรื่องเท่าที่เล่นมา ชอบช็อตไหนถ้าอะไรยังไม่ได้ on air อาจจะแบบนิดๆพอ
save ไว้
นิดๆพอ
เอม comedy ไหมคะเอม
comedy ครับ comedy comedy อยู่แล้ว
comedy ตลอด
นี่ฮะ
ครับใช่ครับ
คนที่พาเข้า comedy คือคนนี้ค่ะ
จะเป็นพี่เอม
ใช่
หมายถึงตอนเล่นด้วยกันใช่ไหม
ใช่
ใช่
ในซีนเนี่ยฮะ
ตอน cut แล้วครับ
ตอน cut แล้วนะค่อย comedy
เห็นขนาดว่าขนาด
ใช่
love scene ก็ยังจะแอบขำเลยเหรอ
love scene comedy ที่สุดแล้วครับ
อืม
ใช่
ตายแล้ว
ไม่กล้ามองหน้าพี่เขาเลยใช่ไหมเจนนิส
หรอ จำไม่
เอ็นี่เรา spoil หรือเปล่าตอนพูด
comedy
love scene
อุ้ย
อ๋อเหรอ
โอ้ย
ใช่ไหม
เห็นลงสัมภาษณ์เต็มแล้วนะไม่
ไม่รู้
อ๋อ
อันนั้นไม่ใช่ love scene ด้วยซ้ำค่ะที่ลง
spoil
ใช่
ของตอนสองไม่ใช่ love scene
อันนี้ spoil แล้ว
เอา
เอาอันนี้ spoil หนักกว่าเอาเราเปลี่ยนเรื่อง
อ้าว อ้าว
ไว้
เป็นเรื่อง
ให้รอติดตามซึ่ง
มาที่เบื้องหลังเรื่องของการเวิร์กช็อปบ้างดีกว่าเพราะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยโอ้โหความสามารถหลากหลายมากอยู่ๆอย่างน้องแม่เองก็มาชงกาแฟเป็นบาริสต้าอย่างนี้พี่เขาก็มีวาดรูปน้องเอมก็ต้องศึกษาตัวละครอย่างดีเวิร์กช็อปอะไรกันบ้างคะขอเจนนิสก่อนก็ได้ลูก
ค่ะ อ่า อืม
ของหนูมีนิดเดียวค่ะเป็นเวิร์กช็อปวาดรูปเพราะว่าตัวละครใหญ่ใหม่เขาเป็นนักวาดรูปแบบ abstract แต่หนูวาดไม่เคยจับพู่กันวาดผ้าใบมาก่อนอะไรอย่างนี้ก็เลยต้องเรียนนิดนึงค่ะใช่
แต่อาจารย์ที่เขาสอนเราเขาบอกเรามีแววนะ ยังไงก่อน
แววอะไร
<laughs> เจนนี่ถามกลับแววอะไรแต่ว่ามีงานที่เราวาดอยู่ในละครด้วย
เออ ใช่
อ๋อใช่
อืม
เห็นแล้วด้วยในตอนแรก
ใช่ค่ะก็คือวันนั้นเลยค่ะหนูเวิร์กช็อปวาดรูปวันเดียวแล้วตอนนั้นพี่ก้าวไปด้วยแล้วเขาบอกว่างั้นถ้าปกติวาดรูปเล่นอยู่แล้วก็ลองออกแบบโลโก้ร้านกาแฟที่จะใช้ในเรื่องซิหนูก็โอเคได้ไม่มีปัญหาก็วาดเสร็จแล้วพี่ก้าวก็เอาเลย
ค่ะ
ชอบก็เอาไปใช้เลย
อืม
ก็คือเจ้าผีเสื้ออันนั้น
ใช่
ใช่
แหละใช่ไหม
ใช่ก็หนูวาดผีเสื้อแล้วก็ตรงหัวผีเสื้อเป็นรูปถ้วยกาแฟค่ะแล้วควันกาแฟก็เป็นหนวดผีเสื้อ
เป็นไงคะคนที่ดูแลร้านได้โลโก้จากเจนนิส
ชอบครับน่ารักดีโลโก้ใช่
ใช้ได้นะ
ใช้ได้เลย
ใช้ได้
ดูมีความสะกดจิตเบาๆ
เออ
เข้าร้านซะเข้าร้านซะ
เออ
คราวนี้ถามเอมบ้างดีกว่าในฐานะที่เห็นแบบในชีวิตจริงชอบถ่ายรูปจะว่าไปแล้วละครเรื่องนี้นี่เขาภาพสวยอยู่เรามีความชอบอะไรในแง่ของ
ครับ
production หรือการผลิตไหมคะเพราะอยู่ใกล้ชิดกับพี่ทีมงานด้วยเนาะ
ผมชอบ location ของร้าน Tiny Butterfly ครับแล้วมันค่อนข้าง รู้สึกว่าเลือกค่อนข้างถูกต้องทั้งในแง่ของภูมิศาสตร์ด้วยแล้วในแง่ของ interior ข้างในด้วย
อ่า
รู้สึกว่าถ่ายมุมไหนก็สวย อันนี้ต้องชม production มากๆว่ามันแต่อาจจะทำงานยากนิดนึงเพราะว่ามันแคบแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ได้มันคุ้มค่า
อืม
ครับ
ละครเรื่องนี้เขามีคำโปรยเห็นตรงโปสเตอร์เขาเขียนว่าพังแค่ไหนไม่เป็นไรถ้าเราแตกสลายอยู่ข้างๆกัน
อืม
อืม
ขยายให้ฟังหน่อยเอมค่ะ
พังแค่ไหนก็ไม่เป็นไรถ้าเราแตกสลายอยู่ข้างๆกัน มันดีกว่าครับถ้าเกิดเราเจอคนที่เข้าใจเราในสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ เขาอาจจะไม่ต้องเจอสิ่งที่เราเผชิญมาแบบเดียวกันแบบเป๊ะ exactly ก็ได้ แต่ในเมื่อเรามองตากันแล้วเรา sync กันถึงความเจ็บปวดกับสิ่งที่เราเผชิญมา เราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลก กับคนกลุ่มนี้
อ่า
ไม่ว่าจะกับตัวละครของ น้องเต็นเจนิส
อืม
ของน้องแม็กของพี่ตงเหน่งของทุกคนเรารู้สึกว่า กลุ่มคนเหล่านี้เขาแตกสลายมาคนละแบบ แต่เวลาเขามาอยู่ด้วยกันบางอย่าง มันเยียวยากันและกันได้มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกันได้อย่างที่ไม่เคยนึกมาก่อน
อืม อืม อืม
ก็รู้สึกเป็นความโชคดีของตัวละครกลุ่มนี้
ค่ะโห
ในความ dark เนาะเปิดมาก็มีเรื่องแบบคิดสั้น
อืม
แต่ว่า3ตัวละครรู้จักกันอย่างรวดเร็ว และก็เริ่มจะเยียวยากันแล้วทั้งที่แทบจะไม่สนิทกันด้วยซ้ำนี่คือ feel good ของละครเรื่องนี้ ถามเจนนิสบ้างในฐานะที่หนูเป็นไอดอลด้วย แฟนคลับก็เยอะ เจอน้องๆที่มีความแบบหลากหลายทางอารมณ์หรือเราเคยไปช่วยเยียวยาหัวใจใครบ้างไหมคะ
อืม
เวลาที่เขามองว่าเฮ้ยเราอาจจะเป็นแบบเสาหลักในหัวใจเขาอะไรแบบนี้มีไหม
เอาจริงๆนะคะเหตุการณ์ที่พวกหนูไม่ใช่แค่หนูคนเดียวค่ะเจอบ่อยก็คือในงานจับมือจะชอบมีคนเข้ามาบอกว่าขอบคุณที่ทำให้เขาหายจากโรคซึมเศร้าหรือว่าโรคเครียดที่เขาแบบเคยเป็นหนักมาแล้วพอมาเจอเราเขาสามารถแบบเยียวยาจิตใจตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะก็แค่นี้ก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วหรือมีบางคนแบบเดินเข้ามาแบบขอบคุณที่ทำให้แฟนพี่แบบดีขึ้นอะไรเงี้ยเขามากันเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่บางทีก็มาเป็นพ่อแม่ลูกเนี่ยค่ะมาขอบคุณเราหนูก็รู้สึกว่าหนูเป็นฝ่ายที่แบบอยากขอบคุณมากกว่าที่แบบว่าเ
ค่ะ
อืม
ห็นคนธรรมดาแบบหนูแบบเป็นกำลังใจให้เขาได้
ไม่ต่างจากละครเรื่องนี้เลยเนาะทุกคนต้องการกำลังใจรอบๆตัวนะคะให้น้องเล็กของเราโปรโมทหน่อยดีกว่าจะต้องดูยังไงกี่โมงยังไงรอหน้าจอยังไงดีคะน้องแม็ก
ก็ณขณะเหงานะครับ The Broken Us จะ on air ทุกวันเสาร์อาทิตย์ช่อง ThaiPBS ครับ เวลา 20:15 นแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่แอป vipa.me ครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านมากเลยนะค
อืม
ขอบคุณครับ
ะ